สวัสดีครับ อุ้มขาเลาะครับ มีแม่ป้าผู้หนึ่งลาวทักเข้ามาในเพจ ถามมาว่า หล้าหล้า แม่อยากเข้าไปเบิ่งเกณฑ์การผ่านโฆษณาในสตรีมของแม่มันคือบ่ขึ้นล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งครับ ให้พี่น้องกดเข้าไปที่เฟซบุ๊กครับ กดที่ขีดสามขีดอยู่ขวาล่างครับ เข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพครับ กดเข้าไปได้เลยครับ มาฮอดหน้านี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาสุดๆ เลยครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนสุดๆ ไปเลย แล้วก็กดไปที่คู่มือโหมดมืออาชีพครับ พอจะเข้ามาฮอดหน้านี้กดไปที่วิธีใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ครับ กดเข้าไปเลยครับ สังเกตเบิ่งคำว่านโยบายการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์ครับ กดเข้าไปเลยครับ รอโหลดจักคราวนะครับพี่น้องครับ พอจะเข้ามาฮอดหน้านี้แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนเลื่อนไปเลย เลื่อนสุดๆ เลยครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ครับ สังเกตคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ในการสร้างรายได้ กดเข้าไปเลยครับ พอจะฮอดหน้านี้แล้วก็เลื่อนลงมาอีกครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ครับ เลื่อนไปอีกครับ ไปเลย ไปเลย เลื่อนสุดๆ เลย สังเกตที่คำว่าหลักปฏิบัติที่ดีที่สุดเพื่อให้มีสิทธิ์ใช้งาน กดเข้าไปเลยครับ พอจะมาฮอดหน้านี้แล้วก็เลื่อนลงมาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ สังเกตที่คำว่าตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานของเพจ กดเข้าไปเลยครับ รอให้ระบบโหลดจักคราวนะครับพี่น้องครับ บาดที่นี่ก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเลย สังเกตที่คำว่าดูข้อกำหนดครับ กดเข้าไปเลยครับ สังเกตคำว่าตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานสำหรับเพจของคุณที่นี่ กดเข้าไปได้เลยครับ รอให้ระบบโหลดจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ พอจะเข้ามาหน้านี้แล้ว เราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ครับ เลื่อนลงมาครับ ก็สิเห็นบัญชีใช้งานของเราครับ กดเข้าไปได้เลยครับ อยู่หน้านี้ก็สิมีเครื่องมือที่เราสามารถใช้ได้แล้ว แล้วก็บ่ทันได้สามารถใช้ได้นะครับ ให้พี่น้องเลื่อนมาทางขวาครับ สังเกตเบิ่งลูกศรชี้ลงน้อยๆ ครับ หลังคำว่าโฆษณาในสตรีม กดเข้าไปเลยครับ บาดนี้เราก็เลื่อนมาทางซ้ายครับ เลื่อนมาเลย สังเกตคำว่าโฆษณาในสตรีมครับ กดดูเกณฑ์เลยครับ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาเบิ่งครับ ว่าเกณฑ์ของเราผ่านไป ถ้าเราเฮ็ดเกณฑ์ต่างๆ ผ่านแล้ว มันก็สิขึ้นสีเขียวครับ แล้วมันก็สิขึ้น 100% นะครับ แล้วบัดนี้ยามใดมันสิไปโชว์ให้เราเบิ่งอยู่ที่การสร้างรายได้เนาะครับ สำหรับโปรไฟล์ของผมเปิดโหมดมืออาชีพไปเดือนกว่าๆ ครับ แล้วก็ลงคลิปไปสักระยะหนึ่ง มันก็สิโชว์ขึ้นให้เราเบิ่งนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ หากมักก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดแชร์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ